ที่ระยอง มีรถกระบะ ชนมอเตอร์ไซค์ นักเรียนม.3 เสียชีวิต ท่านผู้ชมครับ จุดเกิดเหตุหน้าวัดอินทนารามหรือวัดชากนอกที่ห้วยใหญ่บางระบุงชลบุรี ไปตรวจสอบตำรวจพบผู้มุงดูเหตุการณ์ แล้วมีกระบะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงจนเสาไฟหัก
แล้วในซากรถเนี่ยพบคนขับก็คือนายสุรศักดิ์อายุ44คืออายุ44ปีคืออยู่ในอาการโวยวายคล้ายๆกับคน
ทั้งที่ติดอยู่ในรถ
คือเมาเหล้าอย่างหนักแล้วก็โวยวายอยู่ในรถนั่นแหละค่ะ
เหมือน อันนี้ต้องรอการตรวจแอลกอฮอล์
ค่ะ
ติดอยู่ออกมาเองไม่ได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเอาออกมาอย่างทุรักทุเลท่ามกลางเสียงด่าของคนขับ ใกล้กันมอเตอร์ไซค์ถูกกระบะชนจนพังยับ ชิ้นส่วนตัวรถหลุดกระเด็นกันไปโอ้โห
เนี่ย
คนละทิศคนละทาง คนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ น้องธิติวัฒน์อายุ15 ปี นักเรียนม.3 โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลห้วยใหญ่ บาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือด เจ้าหน้าที่ต้องเร่งปั๊มหัวใจเพื่อเจอยื้อชีวิต และนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่
น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เพื่อนที่ขับรถมาด้วยกัน ชื่อจักรีอายุ15 ปี ยังตระหนกตกใจบอกตนเองกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาคนละคัน
คือมาหาร้านซ่อมจะปะยางรถ
ตัวเองเนี่ยขี่นำ
เพื่อนเนี่ยขี่ตาม
จังหวะนั้น
มีกระบะขับสวนเลนมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งมาหาจุดที่พวกตนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่ค่ะ
ตัวจักรีเนี่ยตัวเองหลบเกือบตกถนนรอดหวุดหวิดแต่เพื่อนหลบไม่ทัน
ก็เลยโดนชนเข้าไปอย่างจังแล้วร่างเนี่ยกระเด็นกระแทกพื้นถนนนะคะ
รถกระบะมาจากฝั่งโต๊ะสนุกครับฝั่งนู้น
มาจากฝั่งนู้นวิ่งมานี่
ครับผมมาฝั่งนี้แล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็
ครับ อ่ะ
อยู่เหมือนเขาหักรถออกมาฝั่งนี้ครับฝั่งที่ผมมากันตอนแรกเขาชนผม
ฝักมา หักมาหาเรา
ครับตอนแรกเขาชนผมผมหักหลบแล้วเพื่อนผมขี่ตามหลังเพื่อนผมชนครับ
หลบไม่ทันมาเร็วไหม
เร็วครับผมหักหลบก่อน
เร็วมาก หรอแล้วพอเขาเสียหลักมาเขาชนต้นเสาไปเลยเหรอ
ไม่ชนครับชนรถเพื่อนผม
อ๋อชนรถเพื่อนก่อนชนต้นเสา
แล้ว ก็ลากมาชนเสาครับ
โอ้ แสดงความเสียใจกับครอบครัว น้องอายุ15 ปีที่เสียชีวิต
ค่ะ
ปีใหม่แท้ๆ จากคนที่ขับรถคันนี้ และสวนเลนข้ามเลนใช่ไหม ตำรวจต้องไปตรวจสอบแอลกอฮอล์และสอบปากคำต่อไปตอนนี้บาดเจ็บ